สงครามโลกครั้งที่3
สงครามจะเกิดขึ้นในปี 2036 การสูญเสียประชากรไปกว่า 5.7 พันล้านคนทั่วโลก จะเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้
นี่มันอะไรเหรอ
หุ่นยนต์หรือเปล่า จะแปลงร่างได้ไหมนะ
มันคือไทม์แมชชีน
เฮ้
จริงอะ
สมกับเป็นคุณลุง รู้อยู่แล้วสินะ งั้นจะได้คุยกันง่ายๆหน่อย ถ้างั้นมาด้วยกันเถอะนะ
ฮะ
ฉันขอปฏิเสธ
โอคาริน
กว่าจะหลุดออกจาก World Line Alpha มานี่ได้ กว่า3 อาทิตย์ที่ผ่านมาพยายามเปลี่ยน World Line ไปตั้งหลายครั้ง ยอมสูญเสียคุริสึเพื่อกลับมาที่ World Line Beta นี่ จะให้ทุกอย่างที่ทำไป สูญเปล่าไม่ได้หรอก
คุณคุริสึเหรอ
คุริสึโอ้รู้สึกจะเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์ที่โดนแทงที่ตึกเรดิโอไคคังนี่นา
โอคาเบะ รินทาโร่ ถ้าบอกว่าวิธีที่จะหยุดยั้งการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ก็คือ การย้อนกลับเวลาไปในวันที่ 28 กรกฎาคม 2010 เพื่อช่วยชีวิตมากิเสะคุริสึล่ะ
หมายความว่ายังไง
ถึงจะไม่รู้รายละเอียดมากนัก แต่ว่าภารกิจของฉันมันก็คือการช่วยชีวิตมาคิเสะคุริสึและไปสู่ World Line ที่ไม่มีผลกระทบกับ Attractor Field เพื่อที่จะเปิด Star